สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ วันนี้ จะนำเสนออะไรบนโต๊ะมีดาบอยู่ประมาณสี่เล่มนะ ซึ่งหลายๆครั้งหลายๆคลิปผมนำเสนอเรื่องดาบแบบทหารลำพูน หรือทหารกองทัพลำพูน หรือดาบลำพูนลำปางนะครับ ดาบประเภทนี้เคยบอกไปหลายๆคลิปว่ามีรายละเอียดแบบไหนนะแต่วันนี้ เอามารวมกันเลย สามสี่ เล่มเนี่ยแล้วเอามาดูเล่มต่างๆพร้อมๆกันไปเลย อาจจะเป็นรีวิวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เผื่อเพื่อนๆท่านใดไปเจอนะครับ จะได้นำความรู้เนี้ยเอาไปในการซื้อนะครับ การสะสม อย่างน้อยก็ต้องมีประโยชน์บ้างแหละครับ และติดตามชมกันช่วงหน้านะครับ สนิมดาบโดยจางวางโจ คลิปที่แล้ว พาเพื่อนๆไปซื้อดาบที่แถวๆสุขุมวิทนะ ในกรุงเทพใจกลางเมืองเลย ถูกสุขุมวิท แล้วก็ได้ดาบมา เรามาดูเล่มนั้นกันก่อนดีกว่า เพราะผม บอกเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่มนี้ให้ดูก่อน นี่ครับ ถ้าเราดูลักษณะภายนอกก็คือลักษณะเหมือนดาบเมือง ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ดาบเมืองเขาก็จะรัดด้วยหวายนะครับ แล้วก็มีเชือกนะครับ แต่อันเนี้ยพิเศษหน่อยก็คือรัดด้วยเงินเป็นจุดๆๆๆบนฝักดาบแล้วก็ตรงปากฝักนะครับ แบบหนึ่ง แล้วก็เรามาดูใบดาบกันก่อน เรามาดูดาบเล่มนี้กันก่อน ติดค้างกันไว้ว่าจะทำรีวิวแล้วก็ให้ความรู้เล่มนี้กันก่อน เอากล้องไหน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  มาดูปลายกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อนๆว่าปลายอะไร เวลาเราไปเจอดาบเนี่ย ดาบ ดาบก็จะมีลักษณะของปลายดาบค่อนข้างมากนะครับ ปลายดาบที่หายากๆก็จะเป็นปลายบัวปลายตัดอะไรก็แล้วแต่ แต่มีดาบอยู่อีกประเภทหนึ่ง ปลายดาบประเภทหนึ่งที่หายากกว่าด้วย ก็คือหน้าลูกไก่นะครับ ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกหน้าตะไคร้หรือตะหรือหน้าไกลนะครับ เป็นดาบหน้าลูกไก่ เรามาดูเล่มนี้ชัดไหมชัดนะอ่าเพื่อนๆว่าใบนี้หน้าอะไรปลายใบเรียกว่าอะไรนะครับ อ่า เล่มนี้ไม่ใช่ปลายบัวนะครับ ไม่ใช่ปลายบัวแล้วก็ปลายมนแต่เป็นปลาย หน้าลูกไก่หรือหน้าตะไคร้ที่เพื่อนๆรู้นั่นแหละ เพื่อนๆเข้าใจนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราดูสังเกตมุมองศาของ ปลายดูเห็นไหมครับ ตรงนี้คมจะโค้งปุ๊บนี่จะตัดออกมาแล้วก็ จะเชิดออกมาอย่างนี้ไปหน้าลูกไก่ก็จะเป็นลักษณะเนี้ย เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ ข้างบนก็จะเป็นโค้งๆนิดหนึ่งแล้วก็เป็นหงอนจริงๆก็จะมีหงอนแล้วเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ บางทีเราไปซื้อดาบหรือไปดูดาบไปเจอดาบแล้วก็สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะ ได้ของดีนะ ได้ของดีนะ ได้ของดีนะเห็นไหมดูนี่จะชัดๆเห็นไหม กล้องนู้นจะชัดกว่าไหมเนี่ยอ่า อันนี้ใบยาวประมาณยี่สิบสองนิ้วนะครับ ด้ามนี่ผมลืมวัดนะประมาณจะสิบเอ็ดนิ้ว อ่าแล้วก็เขาก็จะทำลายนะครับเซาะร่องลายซึ่งละเอียดมากนะ เซาะร่อง เห็นไหมทำลาย ให้ดูกันแบบนี้ก่อน แล้วก็ตีตา เต่าลำปาง นี่ นะครับ อย่าลืมนะเวลาไปซื้อดาบไปดูแล้วก็ดูลักษณะรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยอันนี้ก็เอาไปใช้ได้นะ ดาบ ทหารลำพูน หรือกองทัพลำพูนมีจุดที่น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งที่เคยบอกบอกไปแล้วเพื่อนๆไปเจอนี่ก็ อย่าลืมดูนะตะวา ตะวาตะวาเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ลึกประมาณสักห้าหกมิลนี่คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะนี่แบบนี้นะ รีวิวให้ดูแล้วนะครับดาบที่ไปซื้อมาที่ในกรุงเทพอีกส่วนสำคัญหนึ่งเลยที่ฝักดาบเล่มนี้นะ ดูกันเต็มๆตรงนี้ก่อน นะครับ ฝักดาบเขาก็จะมีเงินรัดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเห็นไหมฮะ เป็นโลหะเงิน แล้วก็มีฝักเออมีเชือกนะครับมีเชือกแล้วก็ตรงนี้ก็รัดเป็นเงินแต่ไม่ถูกตีตาของกองทัพนะ แล้วก็เชือกตรงนี้นะรายละเอียดของเชือก อย่างน้อยผู้ถือครองเนี่ยมีโลหะเงินเข้ามาเกี่ยวข้องผู้ถือครองก็คงมียศตำแหน่งระดับหนึ่งแหละผมว่านะแต่ตำแหน่งไหนนี่ก็ไม่สามารถบอกได้ อีกจุดตรงเนี้ย ตรงเชือกเนี่ย เชือกในโดยปกติเดี๋ยวผมให้ดูเชือกนี้ก่อน เชือกดาบโดยปกติก็จะเป็นเชือกนิ่มๆข้างในนะครับ เชือกนิ่มๆเชือกนิ่มๆด้านในนะครับเป็นเป็นผ้าเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็เอาผ้าอีกผืนนะมาหุ้มแล้วก็เย็บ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 แล้วก็จะเป็นเชือกฝักดาบนะ หุ้มหุ้มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เย็บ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  ฝัก แต่เล่มนี้ไม่ใช่ครับ เล่มนี้ เป็นการถักตะกรุดเข้าไปในเชือกด้านในถัก ถักแบบตะกรุดลายตะกรุดเข้าไป ซึ่งลายเนี้ย ทางเพื่อนๆที่อยู่ทางกลุ่มของล้านนาก็เรียกเขาเรียกว่าลายสองนะลายสองอันนี้เห็นชัดไหมเดี๋ยวมาให้ดูกล้องนี้ด้วย เออกล้องนี้น่าจะชัด ลายสอง แต่กลุ่มที่เขาเล่นสะสมพระเครื่องเครื่องรางของขลังเขาบอกว่าเป็นตะกรุดถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะ เป็นตะกรุด ใบลานบังปืนหลวงพ่อแก้ว วัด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 เครือวันใช่ไหม หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันอ่า ถ้าผมเรียกผิดหรือหรือบอกวัดผิดถูกก็ขออภัยนะผมไม่ได้สะสมของเครื่องรางนะแต่ว่าถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะแต่ประมาณนี้แหละประมาณนี้ ใช้วิธีการคือ สุดยอดมากคือมีเชือกเส้นในอยู่เส้นเส้นนิ่มๆนะ ยาวไปเลยแล้วก็ใช้วิธีการถักตะกรุดเหมือนตะกรุดแบบ ที่เป็นตะกรุดดอกตะกรุดที่เราเห็นเห็นนะก็ถัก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 ไปเรื่อยๆ จนเป็นเส้น สายสะพายฝักดาบเนี่ย ผมก็งงนะผมก็งงแต่ผมเคยเจอนะแต่ผมไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับ เรื่องของเครื่องรางของขลังมากแต่แต่รู้ว่ามีเขาส่วนใหญ่เขาจะเขาจะถักตรงช่วง ปลายๆเนี่ยครับปลายๆเนี่ย ปลายๆนี่หน่อยเดียวตะกรุดตรงเนี้ยปลายๆหน่อยเดียวเหมือนเอาเราเอาตะกรุดมาใส่แต่ไม่ใช่เป็นการถักแค่ปลายๆตรงนี้ทั้งสองข้างแค่นั้นเองภาคกลางนิยมถักแบบนั้นแต่ภาคเหนือผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะอันนี้เขาเขานิยมถักไหม แต่ว่าเป็นประมาณนั้น ความพิเศษของดาบใบนี้ที่ผมเอามารีวิวเพราะว่า หนึ่งอ่ะมันมีความพิเศษของในเรื่องของรายละเอียด เพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะลองสังเกตดูไม่กระทั่งเชือก หรือไอตัวที่มันเป็นอุปกรณ์ที่มันติดอยู่บนใบดาบฝักดาบเพื่อนๆก็ลองสังเกตดู แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือ ผมเอาทั้ง สามสี่ เล่มนะมาให้ดูเพราะว่า อยากจะชี้จุดสังเกตของดาบลำพูนดาบทหารลำพูนดาบกองทัพลำพูนลำปางลำพูนให้ดู เวลาไปซื้อก็จะได้ มีข้อมูลไปซื้อนะ อีกเล่มหนึ่งอันนี้ไล่มาจากลำพูนเลยก็พื้นฐานเลยคือเป็นคล้ายๆดาบเมืองหมดเลยเชือกฝักอะไรเนี่ย แล้วก็จุดสังเกตคือ ลวดลายเขานี่โอ้โหสุดยอดไปเลยแต่ปลายเนี่ยมันไม่ใช่ปลายลูกไก่นะอันนี้เป็นปลายบัวนะ อ่ะ มันต่างกันอยู่น้อยเดียวบางทีเพื่อนๆเวลาดูก็ ดู สังเกตนิดนึงนะ แล้วเขาก็ฝังตองเห็นไหมฮะ ฝังตองอาจจะมีความเชื่อเรื่องความเชื่อความศรัทธานะเห็นไหม เนี่ยความเชื่อความศรัทธา ปลาย ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ โอ้แล้วกล้องไหน มองไม่ค่อยเห็นอ่ะกล้องนี้เห็นไหมครับตะวาที่ลึกๆเนี่ยเห็นไหมตะวาที่ลึกๆเนี่ย จุดสังเกตเลยนะเห็นไหม เนี่ย แค่ตรงเนี้ย ลวดลายอันนี้เป็น ดาบลำพูนลำปางนะตีตา เห็นไหมอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เล่มนี้ได้จากลำพูนนะเล่มนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนท่านหนึ่ง ส่งพิกัดมาอันนี้ได้จากกรุงเทพแถววงเวียนใหญ่อันนี้อ้วนออกไปแนวทางอุตรดิตถ์นิดนึงด้าม แต่ดูลายเขาดิ ปลายดูปลายก่อนอะปลายแบบเล่มปักกี้เป๊ะเลย นี่อันนี้ชัดไหมอ่า ดูลายอ๋อเต็มเต็มก่อนอ่านี่เห็นไหมสวยงาม เต็มเต็ม นี่เคยทำคลิปไปแล้วก็ลองไปไปค้นหาคลิปเก่าๆดูนะเห็นไหมครับลาย เขาทำลายเขาเขาเขากัดซ้อร่องลายนี่ละเอียดมากครับนี่ ฮะติดตาเต่า แล้วก็ฝังตอง เล็กๆขีดเล็กๆเนี่ยฝังเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละครับผมว่านะพอมันเป็นทหารแล้วเขาก็อาจจะ สู้รบ หรือต้องออกศึกบ่อยๆเงี้ยเขาก็อาจจะใช้เรื่องของความเชื่อความศรัทธาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะอันนี้ จะสังเกตก็เหมือนกันตะวาตรงนี้นะดูให้ดี อีกเล่มหนึ่งแต่ใบคนละแบบอันนี้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว อันนี้ใบกึ่งไปทาง ลำปางอุตรดิตถ์มากอันนี้ ดูโครงสร้างใบไว้นะเห็นไหมครับใบต่างจากปักกี้ลวดลายเขาก็จะต่างไปด้วยเห็นไหม แต่ตะวา ลึกมากเล่มนี้ เล่มนี้ตะวาลึกโหลึกเลยแหละ ตะวาอ้าวไปจุดสังเกตดู นะครับนี่ เห็นไหม แบบหนึ่งนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เพื่อนๆได้ชมนะ ทีนี้มันจะเทียบเล่มนี้ อุ้ย เทียบ สองเล่มนี้พอเนาะ ได้แถบกรุงเทพเหมือนกันเอาเทียบเล่มนี้ให้ดูกันอ่ะ เอากล้องนี้ก่อนนะอ่าอุ้ยเอียงเอียงเอียงเพราะว่าพอจับสองมือแล้วมันจะค่อนข้างหนักนิดนึง เดี๋ยวหามุมก่อน อุ้ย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 เดี๋ยวหามุมเอียงเอียงเอียงอ่าอ่าอย่างนี้อ่ะ เห็นไหม ปลายเรามันจะมีความต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะ แต่ลวดลายบนใบดาบนี่ใกล้ๆเคียงกัน ผมจะเคลื่อนให้ดูนะ โอ้ย หนักกันเนี่ยถือไปถือมาหนักแล้วเนี่ย เออเอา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 เพื่อท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมเอา อ่าเราก็ได้ให้ความรู้กันไปเพราะเราชอบแบบนี้เราก็ทำให้ดูอ้าว นะ นี่อ่ะเออเออเดี๋ยวอ่ะอ่ะ เห็นไหมครับ เอาฝั่งนี้หน่อยดิอ่ะ โหหนัก ใกล้เคียงกันเลยไหมครับ ใบเนี่ยปลายใบให้ดูปลายใบนะครับ มีความคล้ายผมจะทำไงเนี่ยให้ ง่ายๆเนี่ยเอาเอาอย่างนี้เอา เห็นปะวะ แม่ยากจริงเลย อ่าเนี่ยไง เอ้ยเล่มนี้ดูไปดูมาเล่มนี้ก็เล่มเนี้ย มันเป็นแค่จะเป็น <laughs> มันก็เป็นหน้าลูกไก่เหมือนกันด้วยหน้าไก่หน้าลูกไก่นะดูให้ดีนะ พอดูเงี้ยจับส่องกับไฟจับส่องกับแสงเออเว้ยใช่ว่ะ อ้าวดูกัน อ่ะ เอ้ยแม่เพื่อท่านผู้ชม วันนี้ผมมารีวิวเล่มนี้ให้ดูแล้วนะรวมเอาเล่มอื่นมาให้ดูแล้วนะเล่มนี้ที่ติดค้างไว้ว่า จะเอาดาบเล่มนี้ที่ได้มาจากกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพโทรเข้ามานะครับแล้วก็นัดรับเรียบร้อยแล้วนะ คลิปที่ผมทำวันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับนักสะสมนะอาจจะใช้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมแนะนำอ่ะเอาดาบมาโชว์มารีวิวหรือไปรับซื้อแล้วก็ หาจุดสังเกต ชี้จุดสังเกต จุดสังเกตที่ เข้าใจง่ายๆแล้วก็ ไปซื้อหรือผู้ชมไปเจอ เอฟ ซี ไปเจออยากจะซื้อก็จะได้มี จุดสังเกตตรงเนี้ย ไปซื้อเก็บไว้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดถ้าอยากจะสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้หรือมีข้อสงสัยตรงไหนในเรื่องของอาวุธโบราณน่ะช่องทางติดต่อด้านบนน่ะก็จะมีนะทั้ง Facebook Page นะครับจางวางโจนะ หรือ ไลน์ แล้วหรือ Facebook ส่วนตัวธงชัยภูมิเจริญ ก็ลองทักทายกันเข้ามาทาง ไลน์ หรือจะโทรศัพท์หรือติดต่อติดต่อทางไหนก็ได้ถ้าให้ติดต่อให้ได้ ก็ติดต่อทักทายพูดคุยกันเข้ามาผมยินดีพร้อมให้ความรู้นะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เอฟ ซี ที่อยากจะขายดาบส่งมอบดาบแล้วอยากให้เอาดาบเล่มนั้นมาทำคลิปหรือเพื่อนๆมีดาบแล้วอยากให้ผมไปทำคลิปทำให้ความรู้ก็ยินดีนะยินดีถ้าเรามีเวลาว่างกันก็ยินดีพร้อมทั้งรับซื้อด้วยอยากจะส่งอยากจะขายก็ติดต่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมอุดหนุนช่องผมด้วยนะช่องผมก็มีจำหน่ายยางรักจีนยางรักธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชาติแดงผสมยางรักจีนกลุ่มที่ใช้ก็กลุ่มพระเครื่องเครื่องรางของขลัง อะไรตะกรุดเบี้ยแก้ จิตรกรรมไทยจิตรกรรมฝาผนัง ลงรักปิดทองเครื่องเขินอะไรพวกกลุ่มเนี้ยเป็นยางรักจีนธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้ามาจากจีนแล้วก็มีเรื่องของชาติแดงธรรมชาติด้วยก็ ฝากช่วยกันอุดหนุนเพื่อเป็นการ อุดหนุนช่องให้ผมด้วยนะ แล้วข้างหน้าผมจะเอาดาบเล่มไหนมานำเสนอมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมรับชมกันเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงพร้อมทั้งมีจุดสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ้อกลุ่มพวกนี้กลุ่มดาบพวกนี้อย่าลืมลืมไปกลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหาร กลุ่มทหารใช้นะลืมบอกไปว่าเป็นกลุ่มทหารใช้ดาบพวกนี้มันก็จะมีหลากหลายเป็นทั้งดาบของชาวบ้านใช้หรือทหารใช้นะ และติดตามกันข้างหน้านะครับสนิมดาบโดยจางวางโจ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ข้างหน้านะ